ด
ครับ
มันจะเป็นตัวรุ่นเกรดเดียวกัน แต่ว่าในตัวรุ่นใหม่เนี่ยมันจะเพิ่มในเรื่องของตัววิทยุหน้าจอสัมผัสนะครับเป็นวิทยุหน้าจอตัวรุ่นใหม่แล้วสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายได้เลยนะครับเป็นพวก
ครับ ครับ
Android Auto Apple CarPlay อะไรพวกนี้ได้นะครับผมมีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ตัวเบาะอะไรพวกนี้การปรับเบาะเลื่อนเข้าออกก็จะเหล็กด้านล่างตัวนี้เหมือนเดิม
อ๋อตัวนี้ครับ
นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับเพนเบาะ
ครับ
นะครับกุญแจตัวรถเดี๋ยวผมลองเสียบกุญแจให้ดูเลย อันนี้ก็ผมเสียบกุญแจมาที่
ครับ
on ปุ๊บนะครับเข็มไมล์ก็จะสวิงขึ้นหน้าปัดเป็นไมล์เรืองแสง
ครับ
นะครับด้านซ้ายมือตัวนี้เป็นวัดรอบเครื่องยนต์ด้านขวามือตัวนี้ก็เป็นไมล์ความเร็วรถนะครับหน้าจอตรงกลางตัวนี้จะบอกข้อมูลทุกอย่างตัวรถได้หมดเลยนะครับ
ครับ
อ่าก็เริ่มจากตรงด้านซ้ายมือตัวนี้ ซี เอช ตัวนี้เป็นอุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์
ครับ
นะครับโดยปกติก็อุณหภูมิความร้อนก็จะขึ้นอยู่ระดับเกือบเกือบกลางแบบนี้เป็นระดับปกติ นะครับ
ครับผม
ส่วนด้านขวามือ E กับ F ตัวนี้เป็นระดับถังน้ำมันเชื้อเพลิง
ครับ
นะครับน้ำมันในถังก็จะจุได้หมด เจ็ดสิบหก ลิตร
เจ็ดสิบหกลิตร
นะครับ
ครับ
ฝาถังน้ำมันด้านซ้ายมือของตัวรถเหมือนเดิม
ครับ
นะครับตรงกลางก็จะเป็นความเร็วรถแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ไม่ต้องดูจากเข็มตัวนี้ก็ได้เราดูจากตรงเลข
ครับ อ๋อ ครับ
ตัวเลขตรงกลางตรงนี้ได้เลย
ครับ
นะครับด้านล่างตัวนี้จะเป็นปฏิทินนะครับวันนี้วันที่
ปฏิทิน
ยี่สิบหก เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบห้า
ครับ
นะครับพอผมกดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้เป็นนาฬิกา
ครับ
นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งตัวนี้จะเป็นไมล์รวมของตัวรถนะครับก็รถอีซูซุรุ่นใหม่ก็จะเข้าศูนย์บริการทุก
ครับ
หนึ่งหมื่น กิโลหรือ หก เดือน
ครับ
นะครับก็ถึงหนึ่งหมื่น
แล้วอันนี้เกียร์ขึ้นไหมพี่
อะไรนะครับ
เกียร์ เกียร์จะขึ้นไหม
อ่ามีตัวเลขบอกตำแหน่งเกียร์ขึ้นมาด้วย
อ๋อโอเคครับ
นะครับผมว่าอย่างสมมุติว่าตอนนี้พี่เดชขับรถอยู่เกียร์หนึ่งมันก็มีเลขหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีคำแนะนำในการเปลี่ยนเกียร์ด้วยอย่างเช่นตอนนี้ขับรถอยู่เกียร์หนึ่งพอถึงรอบที่ต้องเปลี่ยนไปเกียร์สองก็จะมีตัวเลขบอก
ครับ
หนึ่งขีดสอง สองขีดสาม สามขีดสี่แบบนี้ไปตลอดก็ทำให้เราเปลี่ยนเกียร์ได้ง่ายขึ้นด้วย
ครับ
นะครับโอเคกดอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็น ไว้จับระยะทางได้
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าพี่เดชต้องการที่จะจับระยะทางจากที่เอ่อที่ที่ร้านไปจนที่บ้านว่าวิ่งไปกี่กิโลก็
ครับ
มาที่ตัวหน้าจอทริป A ตัวนี้แล้วกดค้างเอาไว้
กดค้างเอาไว้
ครับผมมันจะเป็นการรีเซ็ตตัวเลขให้เป็นศูนย์ศูนย์
ครับ
พอไปถึงจุดหมายปลายทางก็จะทราบเลยว่ารถเราวิ่งไปกี่กิโลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่เดชกดอีกครั้งหนึ่งมันจะเปลี่ยนเป็น หน่วยมันจะเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อลิตรอันนี้คือจับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง
อ๋อ ครับผม
นะครับผมก็ทริป A ตะกี้นะครับจากที่ที่ร้านไปถึงที่บ้านเนี่ย เราใช้น้ำมันไปกี่กิโลเมตรต่อลิตรแบบนี้ก็ได้นะครับผม
อืม ครับ
แล้วก็อันนี้กดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นทริป B นะครับมันจะมีสองทริปทริป A กับทริป
บี
B ไว้จับเปรียบเทียบกันได้
ครับ
นะครับวิธีการจับก็เหมือนเดิมเลยคือกดค้างเอาไว้ นะครับ พอกดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นวัดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงของทริป B
ครับ
นะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น Instant Mode นะครับจะเป็นการวัดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงในระหว่างรถวิ่งนะครับในระหว่างรถวิ่งอยู่ตัวเลขมันจะมีการขยับขึ้นขยับลงตลอด
อ๋อครับ
นะครับตัวเลขยิ่งมากยิ่งประหยัดน้ำมันยิ่งน้อยยิ่งกินน้ำมันนะครับจะบอกหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อลิตร
ครับ ครับ
นะครับ ถัดมาก็จะเป็นแจ้งระดับน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะครับ น้ำมันในถังตอนนี้สามารถวิ่งได้สองร้อยสิบกิโลเลย
ครับ
นะครับผมพอผมกดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นปฏิทิน มันก็จะหมุนวนไปเรื่อยๆ
ครับครับผม
นะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ ก็จะมีแอร์แบ็กสองตำแหน่งก็จะมีที่ฝั่งพวงมาลัยคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้า
ครับ
มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ ปุ่มบนเพิ่มเสียง ปุ่มล่างลดเสียง ซ้ายขวาตัวนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนคลื่นวิทยุหรือเปลี่ยนเพลง
ครับ
ปุ่มโหมดตรงกลางจะเป็นการเลือกโหมดจาก เอ เอ็ม ไป เอฟ เอ็ม ไป Bluetooth ไป ยู เอส บี ได้นะครับ ปุ่มล่างด้านซ้ายมือตัวนี้รับสายโทรศัพท์ ปุ่มล่างด้านขวามือวางสายโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ส่วนปุ่มตรงกลางเป็นปุ่มเมนูสั่งงานด้วยเสียงนะครับโอเค
อ๋อครับ
ก็ตัวนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับ ตัวนี้มีแก้วเก็บของด้านข้างคนขับ
ครับ
เปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้ เปิดฝากระโปรงหน้ารถตรงนี้
ครับ
นะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกไว้อยู่
ครับ
แล้วก็ตัวสวิตช์ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ควบคุมกระจกนะครับ กระจกบานคู่หน้านะครับ กระจกบานคู่หลัง กระจกด้านซ้าย กระจกด้านขวานะครับ ปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มล็อกกระจก ผมกดล็อกกระจกไว้ก็กระจกจะเลื่อนขึ้นลงไม่ได้
ครับ
นะครับผม ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเอากระจกขึ้นลงประมาณเจ็ดวัน
ครับผม
นะครับ เพราะว่าฟิล์มเพิ่งติดนะครับ ก็จะมีติดสติกเกอร์กันไว้อยู่ที่ตรงประตูทุกบานให้เลยนะครับ
ครับ
ส่วนปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มเซ็นทรัลล็อก กดปุ่มบนก็จะล็อกรถ กดปุ่มล่างก็จะคลายล็อกนะครับผม โอเค
อ๋อ ครับ
ส่วนปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มปรับเลนกระจกมองข้างนะครับ
ครับ
หมุนมาทางซ้ายก็ปรับเลนกระจกมองข้างด้านซ้ายใช้ตัวโยกตัวนี้ควบคุมได้เลย ผมลองปรับขึ้นนะครับ ปรับลง ปรับซ้าย ปรับขวานะครับ ถ้าหมุนมาทาง R ก็ปรับกระจกด้านขวา
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงกลางแบบนี้เป็นการปิดการทำงาน มันจะไม่สามารถล็อกไม่สามารถโยกได้
ครับ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปอธิบายแอร์วิธีเกียร์ฝั่งนู้นให้ครับผมครับผมก็ด้านบนก็มีไฟฉุกเฉินนะครับ
ครับ ครับ
มีเก๊เก็บของด้านล่างตรงนี้นะครับผม มีที่วางแก้วน้ำนะครับ
ครับ
อันนี้ผมติดตัวกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้เรียบร้อยแล้วด้วยจะอยู่ด้านหลัง
ครับ ครับผม
นะครับ แต่ว่ากล้องอันนี้เขาไม่ได้แถมตัวตัว memory มานะครับ
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวพี่พี่เดชสามารถซื้อตัว memory เสียบเข้าไปช่องด้านขวามือตรงนี้ได้เลย มันจะบันทึกให้เองอัตโนมัติเลย
ได้ครับ ครับ
แล้วเวลาเราดูภาพเราดูผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้ หรือว่าดูผ่าน
อ๋อ
พวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ได้
ครับผม
นะครับ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed
เกียร์ธรรมดา
นะครับผม ก็ตำแหน่งของเกียร์ถอยหลังเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือสุดนะครับต้องโยกตัววงแหวนตัวใต้เกียร์ตัวนี้ขึ้นด้วย
ครับ อ๋อ ครับ
ครับผมเพราะของพี่เดชคันนี้เป็นเกียร์เกียร์
เกียร์
ธรรมดาหรือออโต้นะครับพี่คัน
ธรรมดา ธรรมดา
ธรรมดาอ่านครับผมแต่ว่าของพี่เดชมันจะไม่ต้องโยกตัวเอ่อไม่ต้องยกตัววงแหวนตัวนี้นะครับเพราะว่าอันนี้เขาทำมาเพื่อป้องกันการเข้าเกียร์ผิด
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าเราจะเข้าเกียร์ถอยหลังต้องยกตัววงแหวนใต้เกียร์ขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ยกเนี่ยยังไงจะไม่เข้าเกียร์ถอยหลังแน่นอน
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับผมโอเคแล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังจะมีภาพจากกล้องมองเห็นติดขึ้นมานะครับอ่าโอเคเดี๋ยวพี่เดชลองเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวพี่เดชลองเข้าเกียร์หนึ่งนะครับผม อ่าโอเค อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่เดชเข้าเกียร์ว่างนะครับผมเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยหลัง
ครับ
ครับอ่าโอเค ครับก็จะมีภาพจากกล้องวงจรปิดแบบนี้ขึ้นมา มีเส้นกะระยะให้นะครับ
ครับ ครับ
เส้นสีเขียวเนี่ยระยะห่างกับกันชนท้ายเราอีก สอง เมตร
สองเมตรครับ
ครับผมอ่าสีแดงนี้แสดงว่าไกลแล้วอยู่ระยะห่าง ห้าสิบ เซนตรงนี้นะครับผมโอเคครับเข้าเกียร์ว่างเลยโอเคอันนี้ก็เป็นตัวต่อกับอุปกรณ์ไฟภายนอกตอนนี้ต่อกับกล้องบันทึกภาพไว้อยู่
ครับ ครับผม
นะครับสวิตช์เปิดแอร์ก็เหมือนเดิมเลยคือตรงนี้เป็นตัวเปิดเอ่อเปิด แอร์นะครับเปิดเพิ่มลดพัดลมแอร์เบอร์หนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ตัวนี้ปรับทิศทางลมแอร์ออกนะครับตามรูปเลยตอนนี้แอร์จากด้านอกอย่างเดียวนะครับหมุนมาด้านบนตัวนี้ก็เป็นแอร์ด้านอกแล้วก็ด้านเท้าด้วย
ตามรูป ครับ อืม ครับ
ส่วนหมุนมาด้านล่างสุดตัวนี้เป็นแอร์ด้านเท้าอย่างเดียว นะครับตัวนี้เป็นปุ่มปรับอุณหภูมิความเย็นหมุนไปทางซ้ายเย็นน้อยหมุนไปทางขวาเย็นมาก นะครับตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดคอมแอร์นะครับถ้าเกิดว่าคอมแอร์ทำงานสตาร์ทรถคอมแอร์ทำงานจะมีไฟติดขึ้นมา
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าเรา ปิดคอมแอร์มันจะไม่มีไฟติดแล้วก็จะมีเฉพาะลมออกอย่างเดียว
อ๋อครับ
นะครับส่วนปุ่มด้านล่างตัวนี้เป็นปุ่มปรับอากาศหมุนเวียนภายในรถ
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าพี่เดชผลักมาที่ด้านขวามือตัวนี้ก็เป็นการรับอากาศของภายนอกเข้ามานะครับถ้าเกิดว่ารถเราใช้งานอยู่ในเมืองก็ต้องผมแนะนำว่าอยู่ด้านซ้ายมือแบบนี้นะครับผมตัวนี้
ครับ ครับ
แล้วก็วิทยุนะครับวิทยุจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับขนาด แปด นิ้วนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอหลักเลยนะครับฝั่งด้านซ้ายมือตัวนี้นะครับจะแสดงผลเป็นปฏิทินนะครับตรงกลางตัวนี้จะเป็นมีเดียเป็นการเลือกแหล่งรายการที่เราต้องการเล่น นะครับส่วนด้านขวามือตัวนี้จะเป็นระนาบของตัวรถนะครับว่ารถมีเอียงซ้ายเอียงขวาหมุน พวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ๋อครับ
นะครับยังไงก็สามารถดูจากตรงนี้ได้
ครับ
เราแตะเข้าไปมันก็จะขยายขึ้นมาเต็มหน้าจอ
อ๋อ ครับ เวลาเราขับมันก็จะขึ้น ให้เห็นอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับผมก็มันจะอ่าถ้าขึ้นเนินอ่าตัวองศาตัวนี้มันก็จะเอียงตามอะไรพวกนี้ด้วย
ครับ
นะครับผมโอเคแล้วก็ ปุ่มเปิดปิดเสียงตัวนี้อ่านะครับอ่า นะครับอ่าโอเคตอนนี้อ่าวิทยุอยู่นะครับกดครั้งหนึ่งก็ปิดเสียง
ครับ
นะครับโอเคหน้าจอก็แสดงผลเป็นภาษาไทยด้วยใช้งานง่ายนะครับถ้าเกิดว่าเราจะฟังวิทยุก็กดเข้ามาที่ตรงนี้อ่านะครับแล้วก็เลือกวิทยุ
ครับ
นะครับแล้วก็หน้าจอเป็นระบบสัมผัสกดจากหน้าจอแบบนี้ได้เลย
ครับ
นะครับบันทึกสถานีได้บันทึกได้ทั้งหมดหกสถานีเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของพี่เดชให้ให้ดูนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวพี่เดชต้องเปิดบลูทูธในมือถือ
ครับ